Songkhla Covid Daily คลิปสั้นมอบความรู้เกี่ยวกับ covid-19 เพื่อความปลอดภัยของท่านและครอบครัว
สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับรายการ Songkhla Covid Daily ค่ะ วันนี้นะคะ คุณอยู่กับแป้งหมี่นั่นเองค่ะ ตอนนี้เป็น อี พี สุดท้ายของรายการ Songkhla Covid Daily ของเราแล้วนะคะ วันนี้แป้งก็นำสาระความรู้ดีๆ ที่มีประโยชน์กับทุกคนเนี่ยมาฝากเช่นเคยค่ะ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องการทำ isolation นั่นเองค่ะ isolation ประเภทที่แป้งจะพูดถึงในวันนี้เนี่ยก็คือการทำ home isolation หรือว่าการกักรักษาตัวที่บ้านนั่นเองค่ะ หากทุกคนเนี่ยได้ติดตามรายการของเราเนี่ยใน อี พี แรกๆแป้งก็จะได้เล่าที่มาที่ไปนะคะ ที่นำมาสู่ อี พี สุดท้ายในตอนนี้ แน่นอนว่าเพื่อนๆเนี่ยอาจจะมีความรู้อยู่บ้างว่าใครที่เหมาะสมต่อการทำ Home Isolation บ้าง แต่เพื่อความแม่นยำแล้วก็เพื่อเน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งก็ขอบอกนะคะว่าคุณสมบัติแบบไหนบ้างที่เหมาะกับการทำ Home Isolation ค่ะหากคุณเป็นผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ลองทบทวนดูกันนะคะ ว่าคุณมีคุณลักษณะครบ ห้า ข้อที่จะพูดต่อไปนี้หรือเปล่า หากครบทั้ง ห้า ข้อเนี่ย การทำ Home Isolation ก็เป็นทางเลือกที่น่าสนใจในภาวะเช่นนี้นะคะ ข้อแรกคือคุณต้องอายุไม่เกิน หกสิบ ปีนะคะ ข้อ สอง คืออาการโควิดที่เป็นอยู่เนี่ยต้องไม่มีอาการ รวมถึงไม่มีอาการรุนแรง มีอาการเล็กน้อยเพียงเท่านั้นค่ะ มาที่ข้อ สาม คือคุณต้องไม่ใช่ผู้ป่วยโรคอ้วน รวมถึงมีน้ำหนักไม่เกินมาตรฐาน ข้อ สี่ ค่ะ การทำ Home Isolation ของคุณจะน่าสนใจ หากคุณเนี่ยอาศัยอยู่บ้านเพียงคนเดียว หรืออยู่กับผู้ร่วมอาศัยไม่เกิน หนึ่ง คนค่ะ และข้อสุดท้ายข้อ ห้า นะคะ คุณต้องไม่ใช่ผู้ที่มีโรคประจำตัว โรคประจำตัวมีดังต่อไปนี้ค่ะ โรคเกี่ยวกับไต โรคปอด โรคหัวใจและหลอดเลือด โรคเบาหวาน โรคหลอดเลือดทางสมองค่ะ หากคุณมีคุณลักษณะครบ ห้า ข้อนี้ การทำ Home Isolation ก็ถือเป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับการรักษาโรคโควิด สิบเก้า ของคุณในปัจจุบันนะคะ เอ แล้วการทำ Home Isolation เนี่ยจะต้องปฏิบัติตัวยังไงกันบ้าง เริ่มจากความหมายของมันก่อนเลยค่ะ แน่นอนค่ะว่ามันแปลตรงตัวเลยนะคะว่ากักตัว นั่นแปลว่าหากคุณกำลังทำ Home Isolation อยู่เนี่ย กักตัวก็คือกักตัวไม่ออกไปและไม่เอาใครเข้ามาค่ะ หากคุณเนี่ยไม่ได้อาศัยอยู่คนเดียวนะคะ มีคนอื่นที่อาศัยร่วมกับคุณด้วยและเขาเนี่ยไม่ได้เป็นผู้ติดเชื้อนะคะ เราปฏิบัติอย่างไรในสังคมเนี่ยเราก็ทำเช่นนั้นในบ้านของเรานะคะ มีการเว้นระยะห่างใช่ไหมคะ สอง เมตร รวมถึงการสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลานะคะ ล้างมือบ่อยๆเนี่ยก็ยังคงต้องทำนะคะ ในการทำ Home Isolation นะคะ ส่วนเรื่องเคยชินในบ้านเนี่ยอาจจะต้องระวังกันนิดนึงค่ะ จากที่เคยอยู่ห้องเดียวกันนะคะ ต้องแยกห้องนะคะ นอกจากแยกห้องแล้วเนี่ยต้องแยกของใช้ส่วนตัวด้วยนะคะ ต้องงดกิจกรรมอย่างเช่นการกินข้าวด้วยกัน การนั่งพูดคุยกันเนี่ยกับข้าวนะคะ ควรแยกกันทานนะคะ มีเรื่องนึงค่ะที่คนเนี่ยมักลืมไปนะคะ ในการทำ Home Isolation นั่นก็คือการใช้ห้องน้ำนั่นเองค่ะ หากบ้านที่คุณอยู่นะคะ มีความสะดวกสบายอยู่ที่ว่าห้องที่ผู้ป่วยเนี่ยได้รับการกักตัวเนี่ยมีห้องน้ำอยู่ในตัวอยู่แล้วเนี่ยก็จะสะดวกกับเขานะคะ ก็ไม่จำเป็นที่จะต้องไปใช้ห้องน้ำร่วมกัน แต่เข้าใจค่ะว่าบางบ้านเนี่ยอาจจะมีห้องน้ำเนี่ยที่ต้องใช้ร่วมกันเพราะว่าห้องน้ำไม่พอใช่ไหมคะ เราแก้ปัญหาอย่างนี้ค่ะ เราจะให้ผู้ป่วยนะคะ เข้าห้องน้ำเป็นคนสุดท้าย และแน่นอนว่าพอเขาใช้เสร็จแล้วเนี่ยก็ให้เขาทำความสะอาดอะไรให้เรียบร้อยนะคะ ครั้งต่อไปผู้อื่นที่อาศัยร่วมกันนะคะ เขาจะได้เข้าไปใช้ด้วยความมั่นใจนะคะ แล้วก็ลดการสะสมของเชื้อโรคด้วยค่ะ การซักผ้าทำได้ไหมยังคงทำได้ค่ะ เพียงแค่ต้องแยกเสื้อผ้ากันอย่างชัดเจนนะคะ เวลาซักเนี่ยก็แยกซักกันให้เรียบร้อย เครื่องนอนก็เช่นเดียวกันนะคะ ก็ต้องแยกกันให้ชัดเจนค่ะ หากมีผู้ป่วยที่อาศัยอยู่ในบ้านเดียวกันเนี่ยเกินหนึ่งคน ยกตัวอย่างเช่น ในบ้านหลังนี้เนี่ยมีสามคน มีผู้ป่วยสองคน มีคนไม่ป่วยหนึ่งคน ผู้ป่วยแต่ละคนเนี่ยก็จะต้องทำการแยกตัวออกจากกันเช่นเดียวกัน ไม่ใช่ว่าแยกว่าป่วยกับไม่ป่วยนะคะ หากพูดเกี่ยวกับเรื่องการแพทย์แล้วเนี่ยเราก็ต้องมีอุปกรณ์เบื้องต้นที่ดูแลตัวเองได้ ยกตัวอย่างเช่นปรอทวัดไข้ บางครั้งเนี่ยเรารู้สึกว่าเราอุณหภูมิปกติไม่ได้ตัวร้อน แต่ว่าจริงๆแล้ววัดไปเราอาจจะมีไข้ก็ได้นะคะ ดังนั้นแล้วปรอทเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญที่ต้องมี อันถัดไปอันนี้อาจจะไม่จำเป็นแต่หากมีก็ดีนะคะ ก็คือเครื่องวัดออกซิเจน ซึ่งแบบที่นิยมใช้กันนะคะ ก็จะเป็นแบบที่หนีบปลายนิ้วแล้วก็แสดงค่าออกซิเจนขึ้นมา การติดต่อกับทีมแพทย์จะดีมากเลยค่ะ หากคุณเนี่ยสามารถที่จะวิดีโอคอลกับบุคลากรทางการแพทย์ได้ ซึ่งอาจจะไม่จำเป็นที่ต้องเป็นหมอก็ได้นะคะ พยาบาลหรือว่าผู้ที่จะทำงานในโรงพยาบาล ซึ่งมีความรู้สามารถสังเกตอาการคุณได้ผ่านวิดีโอคอลเนี่ยก็จะทำให้คุณได้รับความปลอดภัยขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งว่าคุณไม่ได้มีอาการแอบแฝงอะไรที่คุณอาจจะไม่รู้สึกตัวนะคะ การพูดคุยกับเขาเนี่ยอาจจะสังเกตได้เลยค่ะว่าน้ำเสียงคุณเปลี่ยนไปไหมหน้าตาดูเป็นอย่างไรนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องที่ดีมากค่ะทำได้ค่ะ ส่วนเรื่องยานะคะ ขึ้นกับดุลยพินิจของแพทย์ที่ดูแลเลยค่ะว่า Home Isolation ของคุณในครั้งนี้เนี่ยควรได้รับยาทานหรือเปล่า แต่ที่สำคัญที่สุดก็คือคุณเนี่ยสามารถติดต่อกับทีมแพทย์ได้ ก็คือคุณเนี่ยมีเส้นทางการติดต่อมีเบอร์ติดต่อว่าหากเกิดเรื่องฉุกเฉินเมื่อไหร่ทีมแพทย์สามารถเข้ามารับตัวคุณได้ทันทีที่บ้าน อันนี้คือเรื่องสำคัญค่ะ วันนี้นะคะก็ได้มาพูดเกี่ยวกับการทำ Home Isolation นะคะ แบบคร่าวๆเลยเพราะว่ารายละเอียดของมันเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะมาก แต่ว่าเรื่องสำคัญสำคัญเนี่ยแป้งก็ได้บอกทุกคนไปแล้วนะคะ ในคลิปนี้นะคะ ส่วนใครนะที่อยากรู้เกี่ยวกับรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะคะ ยกตัวอย่างเช่นจะติดต่อทีมแพทย์เบอร์อะไรอาการแบบไหนหรอที่เรียกว่าอาการน้อยก็สามารถไล่ดู อี พี เก่าๆได้นะคะ เพราะว่าแป้งก็ได้เตรียมข้อมูลเหล่านี้เนี่ยไว้ใน อี พี ก่อนๆแล้วเช่นเดียวกันนะคะ Songkhla Covid Daily ของเรานะคะ มีทั้งหมด หก อี พี ด้วยกัน ซึ่งแต่ละ อี พี เนี่ยแป้งตั้งใจทำมากๆเลยนะคะ หากใครเนี่ยพบว่า Songkhla Covid Daily มีประโยชน์นะคะ แล้วก็จะสามารถช่วยเหลือคุณได้ในสภาวะการโควิด สิบเก้า นี้นะคะ ก็ฝากกดแชร์ส่งต่อให้กับคุณที่คุณรักและคนที่คุณเป็นห่วงนะคะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยแน่นอนว่าเราต้องดูแลกันและกันนะคะ เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเลยสำหรับใครที่กำลังผ่านวิกฤตนี้ด้วยความยากลำบากแป้งเป็นกำลังใจให้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสุขภาพเรื่องเศรษฐกิจนะคะ แน่นอนว่าทุกคนเนี่ยได้รับผลกระทบนะคะ ก็ขอให้พวกเราเนี่ยผ่านสภาวะการนี้กันไปได้อย่างเร็ววันนะคะ แล้วก็ผ่านพ้นกันไปได้ทุกคนนะคะ ก็ Songkhla Covid Daily ขอขอบคุณทุกคนมากค่ะที่ได้ติดตามพวกเรานะคะ แล้วก็ดีใจที่ได้เป็นส่วนเล็กๆนะคะ ในการช่วยเหลือสังคมในครั้งนี้สำหรับวันนี้เนี่ยต้องขอลากันไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์แล้วก็แชร์ข้อมูลดีๆไปยังคนที่คุณรักด้วยนะคะ ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงกันทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ
ด้วยความปรารถนาดีจากหอการค้าจังหวัด Songklha